ร้านนี้เราจะมากินแบบจัดหนักเลยเพราะว่าร้านนี้เขามีประวัติยาวนานกว่าห้าสิบปีเลย
อ่า
ตบมือหน่อย
ถามมาพอเนี่ย
เคยกินยังครับเนี่ย
โทษ
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ
สวัสดีครับช่อง thefadd นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอยุธยานะครับโดยวันนี้เรามาเที่ยวกันในคอนเซปต์กินเตี๋ยวเที่ยววัดครับ
ก่อนที่จะมาที่นี่นะฮะเราก็ได้ไปกินแล้วก็เที่ยวมาหลายที่เลยโดยการเดินทางของเรานะครับเดินทางด้วยรถตุ๊กตุ๊กซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ครับ
ครับโดยวัดแรกที่เราไปนะครับก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับที่นั่นน่ะมีโบราณสถานแล้วก็ที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยโดยไฮไลท์ของที่นั่นนะครับคือเจดีย์ชัยมงคลที่ที่สมเด็จพระนเรศวรน่ะรบชนะพม่า
ต่อจากที่วัดนะฮะเราก็ได้ไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปรุงสุกซึ่งอยู่ตรงข้ามวัดใหญ่เลยที่นั่นน่ะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูฮะโดยจุดเด่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือครับผม
วัดที่สองที่เราไปนะครับก็คือวัดมหาธาตุนะครับที่นั่นก็มีโบราณสถานที่สวยงามเหมือนกันนะครับและไฮไลท์ของที่นั่นนะครับก็คือระเบียงคดนะครับกับเศียรพระพุทธรูปที่ฝังอยู่ตรงรากของต้นโพนะครับเหมือนต้นเวียวูดใน Game of Thrones เลย
ครับสวยมากต่อจากที่วัดนะครับเราก็ไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกแม่ประนอมนะฮะมีทั้งน่องไก่แล้วก็ไก่ฉีกเลยแล้วก็เมนูอื่นๆอีกมากมายนะฮะทั้งอาหารตามสั่งลูกชิ้นปิ้งโดยเมนูที่เด็ดของร้านนี้นะฮะก็คือเกาเหลาขาไก่หม้อดินนะฮะแล้วก็ของหวานอย่างกล้วยแปลงกายนะฮะที่เป็นกล้วยปิ้งไปยัดไส้ต่างๆฮะอร่อยมาก
ครับต่อไปนะครับเราก็ไปชมโบราณสถานที่วัดราชบูรณะนะครับแล้วก็นั่งเรือข้ามฟากชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับแล้วก็เข้าไปไหว้หลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิงนะครับที่เนี่ยนักท่องเที่ยวก็นิยมเข้ามาสักการะหลวงพ่อโตกันนะครับ
และหลังจากไหว้พระเสร็จนะฮะเราก็มาที่ที่สุดท้ายที่เราอยู่ที่นี่เลยก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณป้าพรครับ
อ่าได้กินสักทีเดินไปมาทั้งวัน
ใช่ครับ อ่า
ร้านนี้เราจะมากินแบบจัดหนักเลยเพราะว่าร้านนี้เขามีประวัติยาวนานกว่าห้าสิบปีเลยประวัติเขาเป็นอย่างนี้โป้งคือป้าพรอ่ะมาขายตั้งแต่อายุสิบเจ็ดตอนนั้นอ่ะก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ชามละแค่ห้าสิบสตางค์
แล้วตอนนี้
ตอนนี้สามสิบบาทนะครับ
ผมคิดว่าห้าร้อยแล้ว
เฮ้ยยังยังถูกอยู่
ก็ตามคอนเซ็ปต์เลยกินเตี๋ยวเที่ยววัดนะฮะเมื่อเช้าเราไปกินมาสองร้านแล้วก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกมาร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้ว
แต่ว่าที่เนี่ยเขามีก๋วยเตี๋ยวหลายแบบมากใช่ไหมเราจะมากินไปทุกเมนูเลยเมนูละสิบชามนะครับนี่มาเริ่มที่เมนูแรกนะครับเมนูนี้ก็คือ
ครับผม บะหมี่แคะบะหมี่แคะต้มยำ
โหน่ากินมาก
ถ้าเนี้ยยำแบบเนี้ยจะไม่มีถั่ว
อืมเขามียำหลายแบบใช่ไหม
แต่เป็นสูตรโบราณ ใช่ครับมียำโบราณมีเย็นตาโฟมีหลายแบบเลย
ร้านนี้เรียกว่ายำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแคะ
อ๋อยำแคะ
ในนี้มีเผือกทอด
ครับผม
ทีมงานกินไปแล้วทีมงานรู้นะฮะแล้วแคะคืออันไหน
นี่นี่
อันน่า
ตัวนี้คือแคะ
อืม
เออตักแต่กินไม่รู้จักอาหารบ้องนี่ครับลูกชิ้นแคะนะครับมาลองเลยไหม
อืมลุย
อื้อหือ
อืม อร่อย
วันนี้เราไม่ต้องแข่งกันกินบ้งกินแบบรสชาติ อื้อหือรสชาติดีมาก
แบบไม่ต้องปรุงเลยยำมาแบบไม่ต้องปรุงเลย
ป้าเขาจะปรุงมาให้แล้วหน้าร้านเขาจะมีแบบน้ำยำอยู่หลายแบบมากเลยนะ
อืม จานที่สองให้ดูเครื่องอีกทีนี่บะหมี่เขาจะเป็นเส้นกลมๆแบบนี้ก็ลูกชิ้นกุ้งก็มี เครื่องเยอะนะ
ใช่เครื่องเยอะมาก ถามป้าพรเนี่ย ป้าพรครับคิดว่ากินได้กี่ชามครับ
ไม่รู้เนี่ยป้า
มาเลยครับป้า
เข้ามาเลยครับไม่ต้องเขินครับ
เข้ามาเลยครับ
มาเลยครับอร่อยมากเลยฮะ
อร่อยครับอร่อยชอบ
เคยกินยังครับเนี่ย แต่ครับแต่ป้าน่ารัก
นี่นะครับป้าพรที่ขายตั้งแต่อายุสิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ลองนะ
ใช่ดูประวัติเลยใช่ไหม
ตอนนี้เท่าไหร่นะฮะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้าปีหน้าเจ็ดสิบ
อุ้ย
สิบเก้าโห
แล้ว
นึกว่ายี่สิบสองยี่สิบสามเอง
อืม
โทษ
สมัยก่อนอะป้าไปขายอยู่ท่าเรือ
พายเรือขายใช่ไหม
ขายอยู่ริมแม่น้ำ
อืมก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้เลยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ท่าเรือ ใช่ใช่ดังแต่แต่ก่อนนี้โลกโลกมันไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหมสมัยนี้มันสื่อมันไวใช่ไหม
ครับ ครับผม
ฮะ
สมัยก่อนมันก็มาแค่แบบ เขามาซื้อของตลาดอะมาซื้อหัวรอแล้วป้าขายอยู่หน้าวังอะ
ครับ ครับผม
มันก็มันก็ขายดีแต่มันก็ไม่เหมือนตอนนี้ตอนนี้ดังมาก
ผมขอ ครับผมขออนุญาตคุยไป
ได้ได้กินไปเลย
กินกินไปคุยไปกับป้าไปเลยนะครับ
ไปเลยเดี๋ยวป้าจะ
อืม
อืม
ขายดีหมดไวใช่ไหมครับ หมดไวแล้ว
ธรรมดาป้าก็ลุกแล้วตั้งแต่สองโมงครึ่งอะรอหนูอะรอรอคนดังมากิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ปกติสองโมงครึ่งก็หมดแล้วนะร้าน
ใช่
อ่า
ป้าก็
คือป้า
วันนี้เขาเปิดร้านรอเรา
อันอันนี้เป็นเป็นแคะแคะที่เป็นป้าคิดของป้าเองมันก็ใสๆเชงเชงอ่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ก๋วยเตี๋ยวแคะแต่อันนี้มันก็จะเป็นโบราณที่มีถั่วมีกุ้ง
อืมครับ
สามสองหนึ่งครับปาก โอเค
มาหมดไปแล้วสิบชามบ้านต่อไปเป็นนี่ ยำแห้งอืมคือยำเขาเครื่องเยอะมาก
ใช่ครับ
มีถั่ว มีหมูสับมีกุ้งแห้ง
อันนี้เป็นสูตรโบราณใช่ไหม
สูตรโบราณเลยแล้วก็ที่ร้านเขาอ่ะมีเส้นเยอะมากให้เลือกอะมีวุ้นเส้นด้วยนะฮะ
หมูแดงคือทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งของร้านเขาเมื่อเช้าป้าเขาเมื่อตอนที่มาถึงร้านอ่ะป้าให้ผมลองชิมไปชิ้นหนึ่งอร่อยมากอ่ามา
อ่า
หืมคือมันนุ่มอ่ะหอม
เป็นไง ดีไหม
มันไม่เหมือนที่อื่น วุ้นเส้นนี่อร่อยมาก
คือยำแห้งของเขาก็ปรุงมาดีแล้วก็มีพวกเครื่องถั่วป่นกุ้งแห้งแล้วแบบนี้กินเพลิน
ใช่ ใช่ฮะคือเครื่องเขาแน่นอ่ะใช่ไหม
อืม
เราก็ปรุงมาแบบที่เราไม่ต้อง ปรุงต่อแล้วปกติอ่ะเขาจะปรุงหวานหน่อยๆอันนี้เราบอกเขาว่าหวานน้อย
อืม
ก็จะแซ่บเลยเป็นแบบที่เราชอบเลยนะครับไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
เครื่องเยอะแบบคุ้มค่า
ใช่ฮะนี่ครับคำเดียวหมดไปเลย
มีคนบอกว่า คนกินก็น่ากินนะคะ
พี่แซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวเยอะน้อง นี่นะครับเสื้อผมเปื้อนเราสองจุดแต่ว่าเนี้ยมันไม่ความผิดผมไม่โป้งกินกระเด็นมา
บ้าของผมยังไม่กระเด็นโดนตัวเองเลย
กระเด็นออกข้างไงใช่ไหนๆมาถึงอยุธยาผมมีคำถามมาถามโป้ง
ถามว่า
ใครเป็นคนเผา
ใครเป็นคนเผาอยุธยาใช่ไหม
เออเออใช่
พม่า
ไม่ใช่เฉลยก็คืออยุธยากุ้งเผา
กุ้งเผาอยุธยา
เออกุ้งเผาอยุธยา
เป็นการเล่นมุกที่ห่วยแตกมากมัน
พนักงานเสิร์ฟร้านนี้หน้าตาดีเนี่ย
อืม
จ่ายแล้วเสื้อสวยด้วยนะคะเนี่ย
อืม แต่เกิดน่ารัก
เอาเสื้อมาแจกที่อยุธยานะครับ
เนี่ยเป็นโฟลูกชิ้นปลากาย
อ่า
อื ม
อันนี้เป็นโฟร์แฮนด์อันนี้เป็นแบ็คแฮนด์
อ่าดีดี
ไม่ไม่อันนี้โฟลูกชิ้นปลากายอันนี้เป็น
อ่ามาหมดไปอีกสิบจานแล้วบ้าน
ตอนนี้ยี่สิบชามแล้วนะนี่
ครับ
มาอีกสิบสามชามถ้าหมดนี่ก็จะหมดไปสามสิบสามชามนะ
อ่า
นี่นะครับอันนี้ที่เป็นตรงเรืออย่างนี้คือโฟลูกชิ้นปลากายนะครับ
เส้นใหญ่
ใช่
อ๋อของที่นี่เขาจะมีเหมือนกับเป็นสูตรปลากายด้วยลวกจิ้มปลากายก็มี
ใช่คือเป็นลวกจิ้มลูกชิ้นเฉยๆให้สั่งแยกมากินใช่ปะทอดมันที่นี่ก็ดังนะครับ
อ่า ทอดมันปลากาย
ใช่เอาทอดมันมาลองชิมหน่อยไหม
อ่ะได้ลองชิมทอดมันกันนะ
ไหนๆก็จับไปที่ทอดมันแล้ว
ตัวหน่อยตัวหน่อยตัวหน่อย
นี่นะครับทอดมันเขานะครับกินแบบไม่ต้องจิ้มเลยนะครับไปครับ
อืม
หนุบหนับแบบปอกกายเน้นๆแล้วก็หอมพริกแกงมาก
ใช่ฮะ เดี๋ยวจานกลมๆนี่คือมันคือเส้นเหรอวะ
เส้นใหญ่
เส้นปลาอะไรอย่างงี้ป่ะเอ้ยเส้น
เส้นใหญ่เย็นตาโฟปะ
ไม่ใช่ใหญ่โฟ
มันไม่ใช่เส้นใหญ่
มันไม่ใช่เส้นใหญ่
ใหญ่นะ
มันคนละเมนูกับอันนี้นะ
เส้นกลาง
อืมเส้นกลางเส้นกลาง
อ๋ออันนี้คือเย็นตาโฟปกติเย็นตาโฟแคะใช่ไหมเย็นตาโฟแคะอ่าเป็นเย็นตาโฟแคะนะฮะส่วนเส้นน่าจะเป็นเส้น
เออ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 
เส้นกลาง
เกี๊ยมอีป่ะสั่งเกี๊ยมอีไปด้วย
ไม่ใช่แก้มอีก
เหมือนเส้นใหญ่แต่ไร้บางอ่ะ
นะ อ่าอ่า
อืมใช่ใช่
สามสองหนึ่งฮึ
ไปครับ
เป็นกลางแล้วอะ
เส้นอะไรไม่รู้รู้แต่อร่อยฮะ
โฟที่นี่แซ่บแบบหอมเต้าหู้ยี้มาก
อืม
อร่อยอร่อย ถ้าเย็นตาโฟปกติมันจะมีเหมือนกับมีหมึกกรอบแล้วก็เห็ดหูหนูขาวด้วยนะ
อันนี้คือลูกชิ้นปลากายเขาเหรอ
ใช่เมื่อกี้กินลวกจิ้มไปโคตรแซ่บ
นี่นะครับลูกชิ้นปลากายเขานะครับ รูปร่างจะค่อนข้างไม่เนียนนะครับเรียกว่าอะไรขรุขระไม่เหมือนที่อื่น
อืม
มาครับ
แต่ว่าหนึบหนึบ
โฮมเมดเนี่ย
อือหนุบมาก
คือเขาเป็นลูกชิ้นปลากายแบบ homemade อะทำเองอะ
อืม ชอบคนไหนเดินเข้าฝั่งนั้นนะครับ
ชามชามมันแบบ เดินไปโต๊ะนู้นเลยพี่บอกชอบคนไหนเดินเข้าฝั่งนั้น
ย้ายโต๊ะเลย
เดี๋ยวน้องเขามาเสิร์ฟหลังกล้องทำอะไร
หมดไปสามสิบสามชามแล้วครับอิ่มไหม
อิ่มเราสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวได้ชามละสิบห้าบาทเลยมันไม่ใช่ไง
ใช่ครับนี่
อันนี้ชามมันค่อนข้างใหญ่
นี่ต่อไปเป็นนี่
อะไรอะ
เต้นเซี่ยงไฮ้เกิดเออเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะที่นี่นะครับนอกจากเต้นที่หลากหลายเมนูที่หลากหลายแล้วใช่ไหมชามเขายังหลากหลายอีกไม่รู้มีกี่แบบกันแน่
เป็นไงอะ แต่เส้นเขาอร่อยอะมันคล้ายๆก๋วยจั๊บอะแต่ว่ามันไม่ได้ม้วนมา
อืม
อร่อยอร่อย แต่อันนี้มันเหมือนใช้
เนี่ย
อืม
ตะเกียบกินไม่ได้อะมัน
แปลกๆไม่เคยกินอร่อยฮะตอนแรกคิดว่าเขาใส่ลอดช่องมาให้แบบใส่ผิดเพราะว่าที่นี่เขามีขนมหวานเป็นลอดช่องด้วยนะ
มีด้วยเหรอ
มีลอดช่องน้ำกะทิเผือกแตงไทย
อืม
รวมเลยเหรอ
รวมเลยผมใจร้อนอยากกินขนมหวานแล้วฮะมา อันนี้สามชามไหมนะทีเดียวสี่ชามเลยนะ
โดนเฮ้ยเอาใจร้อนอ่ะ
เห็นแล้วหมดกำลังใจเชื่อผม
อันนี้เป็นชามพิเศษของทางร้านเขานะครับชามละร้อยห้าสิบบาท
ถามมาร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ
เอาชามละร้อยยี่สิบบาทกินหมดกินฟรีนะครับ
บ้า
challenge ใหม่ผม ไม่มีนะครับ
มามา
หรือมันเผ็ดที่เป็นเซียงไฮ้วะ
เออ
เส้นมันไม่เผ็ดดิ
เป็นเชียงไฮ้ไม่เผ็ด
คือก่อนหน้านี้เขาปรุงมาแบบพริกเห็นๆเลยนะไม่เผ็ดอันนี้กินกินอยู่ก็เผ็ด
ฟองถึงกับแบบหลั่งน้ำตาให้อ่ะ
อร่อยจนน้ำตาไหลเลยฮะ
น้ำมูกไม่ต้องเลยนะ ครับก็หมดแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดประมาณสี่สิบห้าชามนะแต่ว่าร้านเขาไม่ได้มีดีแค่ก๋วยเตี๋ยวนี่ขนมหวานเป็นลอดช่องน้ำกะทินะครับ
ใช่ครับ มาพอดี นี่
นี่มีเผือกข้าวเหนียวดำ
มีเผือก ลอดช่อง
แล้วก็มีข้าวเม่ากับข้าวตอกให้โรยด้วยนะครับขนมโบราณเลยนะหากินยาก
คือปกติผมยังไม่เคยเห็นเลยที่มีแยกมาให้โรยอย่างเงี้ยเขาบอกให้ใส่น้ำแข็งไปก่อนค่อยโรยเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปอย่างงี้ปึ๊บเราก็
มา
แค่
ใส่นี่ลงไป
ทำโชว์จานเดียว
อืม อืม
อืม
เฮ้ย
เหมือนซีเรียลเลยเนาะใช่ไหม
น่ากินมาก
เหมือนป๊อปคอร์นมากกว่า
ใช่ฮะ feel หน้าคล้ายคอนเฟกแต่ว่าเป็นน้ำไอเป็นน้ำอะไรวะน้ำกะทิเออ
นี่ กะทิ แล้วก็มีลอดช่องกับเผือกนี่ อือหือ
อือหือ
เรา
หอมควันเทียม
อืม
โชว์หน่อยโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
น้ำกะทิเขาหอมอร่อยมากฮะ
แล้วก็หอมพวกกลิ่นข้าวด้วย
ยก
ใช่ feel มันจะเหมือนซีเรียลอ่ะแต่ว่าจะหอมไปกลิ่นข้าวอ่ะกลิ่นแบบใช่ไหม
อืมเหมือนข้าวตังเหมือนข้าวตัง
เออเหมือนข้าวตัง
อืมข้าวแตน โอเคครับก็หมดไปแล้วนะฮะที่ร้านป้าพรถือว่าเป็นที่สุดท้ายของทริปกินเตี๋ยวเที่ยววัดของเราด้วยนะฮะ
ครับก็จังหวัดอยุธยาก็เป็นจังหวัดที่ยังสวยงามแล้วก็น่าเที่ยวนะแถมที่สำคัญใกล้กรุงเทพแค่นิดเดียว
ใช่ครับแล้วก็ยังเป็นที่ที่สามารถมาศึกษาประวัติศาสตร์ได้ด้วยแล้วก็ยังมีพวกวัฒนธรรมเก่าๆที่ยังอยู่อย่างเช่นนั่งตุ๊กๆนั่งเรืออะไรพวกนี้ไหว้พระใช่ครับ
ใช่ครับช้างก็มีนะ
ช้างก็มี
ใช่ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่จัดทริปสนุกๆแบบนี้ให้เรานะครับ
ใช่ครับอย่าลืมกดติดตามช่อง TheFadd
Follow ไอ จี และ TikTok thefadd underscore official
แล้วก็เพจ เดอะแฝด บอกเราด้วยครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อ่าไม่ใช่แล้วเผลอๆกดคัดไปแล้ว